ตื่นเช้ามาบวกกำไรทองคำไป 2,000 จุด ทำยังไงไปดูกันครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะมา recap ออเดอร์ที่ ผมบวกไป 2,000 จุดนะครับ โดยที่ตื่นเช้ามามันก็ถึง TP นะครับ คือผมมองออเดอร์นี้ยังไงนะครับ วาง stop loss ตรงไหน TP ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง เป็น supply นะครับ นี่คือ supply zone นะครับทำไมเราถึงรู้ว่าเป็น supply zone นะครับ นี่คือการทำ drop นะครับ drop แล้วก็ base drop นะครับ พอราคานะครับ มันดึงไส้สีแดงกลับผมก็เลยเข้าตรงนี้ปึ๊บ พอเข้าปุ๊บ เรา stop loss ตรงไหน แล้วก็ stop loss เหนือ supply ตรงนี้นะครับ นี่วางเหนือโซน supply ทีนี้เราก็ตั้ง TP นะครับทำไมผมถึง TP ตรงนี้นะครับ ก็คือว่ามันจะมีแนวรับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ แนวรับอยู่ที่ 97 ตรงนี้ อันนี้คือแนวรับเลยนะครับ ผมก็ TP ไปหาแนวรับ ซึ่งตรงนี้ก็มี order block ด้วย จุดนี้ก็มี order block ที่ส่งเบรกขึ้นไป แต่ว่า ผมก็ตี Fibo ด้วยครับ ลองตี Fibo ปุ๊บ เราจะเห็นว่ามันจะมีจุดที่ TP อยู่ตรงนี้ แถว 95ปึ๊บโอเค จะมีแถว 95 ถึง 88 นะครับ แต่ว่าเราจะเห็นว่าราคามันลงมาถึงนี่เลยครับ 4578 แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะลงมาถึงตรงนี้ไหม แล้วก็นี่นะครับคือเหตุผลว่าทำไมผมถึง TP ตรงนี้ แล้ววาง stop loss ตรงนี้ จุดเข้าคือตรงนี้ RR ไม้นี้ก็คือ 1 ต่อ 4 นะครับ SL 500 ทับ TP 2000 โอเค ทีนี้นะครับ ถ้าใครเห็นว่าอยากทำได้แบบนี้บ้าง ความรู้แบบนี้หาที่ไหนนะครับ ใครเห็นแบบนี้แล้ว โอ้โห setup สวยจัง อยากทำแบบนี้ได้บ้างนะครับ ผมมีคอร์สเรียนอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมให้ add ไลน์เข้ามาติดต่อแอดมินได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดครับ หรือถ้าใครสนใจเข้า commu นะครับ ผมมี commu ที่เราเอาไว้พูดคุยนะครับ แล้วก็มีบอกสัญญาณด้วยโดยอาจารย์กิตนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าโหดมากครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดคอมมูให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็ผมมี community นะครับ ที่เอาไว้พูดคุยกัน นี่นะครับ ที่มีห้องแผนเทรดมีห้อง Signal นะครับ ที่ให้โดยอาจารย์กิตนะครับ ซึ่ง ดูครับ Signal เข้าคมๆแบบนี้ ฟ้าช้ำๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ Signal สัปดาห์ก่อนบวกไปทั้งหมด 5,900 จุดนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเข้า community นะครับ ที่เอาไว้พูดคุย แล้วก็มี Signal ดีๆ แบบนี้นะครับ สามารถทัก ไลน์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากเข้า community ดีๆ แบบนี้นะครับ สามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยครับ เดี๋ยวผม ให้แอดมินแจ้งรายละเอียดไปนะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ